กราบสวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ วันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับ เรามาพบกับรถที่เป็นความนิยมของวัยรุ่นชาวไทยรุ่นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Honda CBR หกห้าศูนย์ F นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมอ่าราคาเงินสดครับเปิดอยู่เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถเริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ คันนี้ครับค่อนข้างที่จะแต่งมา พอสมควรเลยมาตากล้อง กิ๊กกิ๊ก นะครับผมชุดอ่าชุดหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นของ เค ทู นะครับชิวนะครับเป็นของโมโตซ่านะครับอ่า แต่ละเขาอยู่ข้างในนี้ ไม่เห็นหรอกเดี๋ยวอยากรู้ก็มันดูตัวจริงดีกว่านะครับอ่าตัวนี้เป็นของ เค ทู นะครับผม อ่าก็ ครับกาบหม้อน้ำนะครับของอะไรเอ่ยลีออนนะครับกาบหม้อน้ำของลีออนนะครับอ่ะมา คันนี้เป็นรถสีดำนะครับผมอ่าเป็นสีที่ยอดนิยมของวัยรุ่นเลยถามหากันเยอะมากนะครับตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับผมอ่า detail ฝั่งซ้ายนะครับไอ้ขวาดิซ้ายชิด นะครับ มีตัวปิดน็อตนะครับเป็นของปีรัญญานะครับผมอ่าคันนี้นะครับได้ slip-on นะครับ ปลายเป็นของ พี อาร์ ทู นะครับ ทั้ง slip-on และปลายเป็นของ พี อาร์ ทู หมดเลยนะครับปลายเป็น พี อาร์ ทู แท้นะครับคาร์บอนตัวนี้ผมว่า ไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท้ายคลิปกันนะครับอ่าท้ายสั้นแต่งนะครับผมสามารถกางพับเก็บได้พร้อมไฟเลี้ยวตาแมวนะครับแยงตาชาวบ้านแน่นอนนะครับไฟเลี้ยวฮะไม่ต้องห่วง อ่า detail ฝั่งซ้ายนะครับผมโซ่สเตอร์เหลือเต็มๆแน่นอนนะครับผม อ่าสีดำสวยๆดุดุนะครับอ่าตัวถังนะครับมีกันรอยนะตัวนี้เป็นกันลื่นนะครับผมมีมาให้แล้วนะครับ กันรอยถังนะครับคาร์บอนนะครับจาก Maxtech นะครับผม อ่ากันรอยถังจาก Maxtech นะครับมีกันรอยฝาถังจาก บูทนะครับผมคาร์บอนแท้ทั้งอันเลยนะครับผมมาดูเลยอ่าเรามาดูดีกว่าคันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งมาแล้วกี่กิโล อ่า คันนี้วิ่งมาแล้ว สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาฟังเสียง เกือบลืมเกือบลืมตัวนี้มีครอบครอบโช้คแต่งด้วยนะครับเห็นปะ มีตัวครอบโช้คแต่งนะครับ อ่าเรามาเสียงเอ้ยเสียง <laughs> เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับ ปลายท่อนะครับจาก เพียร์ ทู นะครับ โอ้ เสียงแสบดักเอาเรื่องเลยนะ อ่ะพอดีกว่าเดี๋ยวเราจะแย่งกันคุยครับ นะครับผมถ้าใครสนใจเจ้า CBR หกห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับเข้ามาดูได้ที่ร้าน Terbikeshop นะครับร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับอ่าร้านเรานะครับมีโปรโมชั่นนะครับฟรีจัดฟรีโอนแล้วก็ฟรีประกันรถหายหนึ่งปีนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามช่อง YouTube กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับ ขอหัวใจกันเยอะๆนะครับใน TikTok ของร้านเรากันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์หรือสามารถนะครับ ถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาได้ที่เพจร้าน Terbikeshop นะครับผมหรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียด เพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจร้านนะครับอ่าเดี๋ยวขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจนะครับเข้ามาดูได้เลยนะครับ ตัวจริงสวยกว่าในคลิปแน่นอนนะครับ โอเค ขอลาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ